เอ้ามากันแล้วเหรอ วันนี้เรามีนัดทำข้าวตังกันนี่ มาเร็วมาเร็ว ครับผมเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกก็มีข้าวสาร หลักๆเลยข้าวสารเพราะเราต้องข้าวตังข้าวก็ชื่อก็บอกอยู่แล้ว แป้งมันเพื่อให้ข้าวติดกันไม่แตกมาก มีเนย มีน้ำมัน ไว้ทอดนะครับ แล้วก็หม้อไว้หุงข้าว สีผสมอาหาร เผื่อแบบว่าเราอยากได้ข้าวที่เป็นสีอื่นอะไรอย่างนี้กินอื่น เราก็ใช้ตัวนี้แทนได้ แล้วก็ ข้าวตังของเรานั้นจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ที่อื่นเขาจะราดด้วยน้ำตาลใช่ไหมแต่เราใช้เป็นท็อปปิ้งนี่คือจุดเด่นของเรา ท็อปปิ้งเรามีด้วยกัน3รสสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตแล้วก็คาราเมล แล้วก็มี น้ำตาลตกแต่งที่ทางเราหามา ก็เดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับว่ามันจะเป็นยังไง เริ่มทำกันเลยดีกว่า ครับเรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยดีกว่าอย่างแรกเอาข้าวใส่หม้อเตรียมหุง ต้องซาวข้าว ซาวสักรอบก็พอแล้วครับหุงข้าวทุกคนก็คงพอหุงกันได้ใช่ไหมครับ ซาวข้าวสักรอบเพื่อแบบว่าข้าวเนี่ยออกจากโรงสีมามันก็มีพวกฝุ่นอะไรอยู่ มันไม่ใช่วิตามินอะไรหรอกครับผมเนี่ยแหละชาวนาผมรู้ แล้วก็หุงกะแบบบ้านๆเลย ฝ่ามือหรือบางบ้านใช้นิ้ว คนไทยนี่แหละหนึ่งเดียวในโลกใช้นิ้วกะหุงข้าวแล้วแม่งพอดีไม่ว่าจะนิ้วสั้นนิ้วยาว จุดแก๊สก่อน หุงข้าว ที่เหลือก็รอแค่ ข้าวสุกคือว่าเราต้องหุงให้แห้งเลยข้าวตังนี้มันก็มาจากข้าวก้นหม้อครับ เราต้องหุงข้าวให้มันแห้งติดหม้อเลยแล้วเราค่อย ขูดมันมาปั้นแล้วก็ไปตากแดดอีกที ครับตอนนี้เราก็รอข้าวสุกไปก่อน ครับผมขั้นตอนต่อไปก็เราก็เอาข้าวที่เราตาก แห้งแล้วเนี่ยมาทอดในน้ำมันนะครับน้ำมันที่ร้อนจัด เพื่อให้ข้าวมันพองมันฟูขึ้นมาเป็นข้าวตังนะครับ นี่เราตั้งน้ำมันไว้สักพักแล้ว เรามาดูกันตอนทอด อ่ะได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมอย่างนี้แสดงว่าฟูแน่ สามก่อนสาม หอมเลยอ่ะ ลองดิลองมาดมดิ ลองมาดมดิเร็วเข้ามาในกล้องเร็ว ครับผมหน้าตาข้าวตังที่เราทอดในน้ำมันเมื่อกี้น้ำมัน ก็เป็นอย่างนี้ทอดแค่พอเหลืองนะครับ จากที่ตากเราตากแผ่นเล็กๆแต่ว่าตอนทอดเนี่ยมันฟู ออกมาเพราะว่าน้ำมันที่ร้อนจัด ก็ขั้นตอนต่อไป ก็ไปดูกันเราจะแต่งท็อปปิ้งแต่งหน้ามัน ให้มีสีสันสวยงาม สวยหรือสวยก็ไม่รู้ มาครับ
มีชิ้นละ3 นาที
ครับผมเสร็จแล้วครับข้าวตังของพวกเรา มาดูหน้าตากันดีกว่า เป็นไงพอได้ไหม ครับ เดี๋ยวลองชิมกัน ครับผมเดี๋ยวเรามาถามความคิดเห็นเกี่ยวกับข้าวตังของเรากันเลยดีกว่า วันนี้เอาลงมาให้ทางบ้านชิม3ชิ้นไปครับ ครับผมเราก็มาให้ที่ร้านชิคกี้ชิคชิมดูว่าจะเป็นยังไงมาครับ
มีไส้อะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้คาราเมลช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วกัน
คือว่าผมมีรถเดี๋ยวพาส่งโรงพยาบาลทันครับไม่ต้องกลัว เป็นไงครับ
อร่อยอร่อย อร่อย
และถ้ามีผลิตภัณฑ์แบบนี้พี่จะซื้อไหมครับ
โอเคมีก็ซื้อ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ เอาไว้กินเลยชิ้นหนึ่ง อ้าวพี่เดี๋ยวต้องทำนี้กัน ครับผม พอดีผมทำข้าวตังอยากจะให้ลองชิมครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ลองเลยครับ อ่ะเอาให้หมดทุกชิ้นเลยขอความคิดเห็นด้วย เป็นไงครับรสชาติ
ก็ครับหน้าทำขายครับ
น่าทำขายเลยครับโอ้โหสุดยอดครับนั้นก็คงไม่ต้องถามแล้วว่าขายได้ไหมเขาบอกว่าน่าทำขาย3คำ
น่าทำขายโอเคครับ
ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วไม่รู้ว่า2ชิ้นนั้นเป็นไงกันบ้าง เราหาผู้โชคร้ายคนดีกว่า อ้าวสวัสดีครับพอดีผมทำข้าวตัง อยากจะให้ลองชิมว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ครับลองเลยครับ เป็นไงบ้างครับรสชาติ
ใช้ได้ครับใช้ได้กดไลค์กดไลค์เลยนะอย่างนี้
ใช้ได้ กดไลค์เขาบอกกดไลค์โอ้โห
ยอด
และถ้ามีผลิตภัณฑ์นี้ คุณจะซื้อไหมครับเนี่ยถ้ามีวางขาย
ซื้อครับ ซื้อครับซื้อแน่นอนซื้อ
ซื้อนะ พูดแล้วนะ
พูด
โอเคครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ ครับวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จกับการทำข้าวตังใบ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงกันบ้าง ลองให้ภาคสนามชิมกันแล้วเดี๋ยวขอลองให้เพื่อนๆในห้องลองชิมกันด้วยนะ ขอความคิดเห็นและฝาก ข้าวตังหน้าตึงของพวกเราไว้ด้วย เดี๋ยวลองดูกันว่าไอ้คำว่าหน้าตึงเนี่ยมันจะอร่อยจนหน้าตึงหรือเปล่า ขอบคุณครับ